เพื่อนวันนี้จะบอกเคล็ดลับนะครับในการ แกะ packing tape นะครับ เวลาที่เรา เผลอ นะครับไม่ได้พับไว้ก็จะหาไม่เจอ เนี่ยเวลาเราจะหาไม่เจอ ทีนี้เจอแล้วก็จะ ขาดอีก เพราะว่าดึงออกก็จะขาด เพราะนั้น เคล็ดลับอันนี้นะครับ เมื่อเวลาเราเจอแล้ว อันนี้นะครับ เนี่ยถ้าเรา ดึงออกมาตรงๆเนี่ยจะขาดเนี่ยจะมี รอยแบบนี้ เพราะฉะนั้น วิธีการนะครับจะต้องดึงเฉียง ขวางเข้ามาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่เฉียงขวางเข้ามาอย่างนี้จะขาดนี่จะเห็นไหม นี่นะครับ พร้อมที่จะขาดเพราะว่าบางมาก ถ้าดึงตามนี้ขาด ต้องดึงขวาง เนี่ยดึงขวางมาอย่างนี้ เพื่อที่จะไปหาปลาย ที่มันเคยขาด ถ้าคุณเคยทำก็จะ พอจะนึกออกนะครับเนี่ย ก็จะดึงมาหาที่ปลาย แล้วถ้าดึงแบบนี้จะเหนียว แล้วก็จะพาไปสู่ ปลายที่มันขาดได้เนี่ยเราจะได้ปลายที่ขาดมาแล้ว ได้ปลายที่ขาดมาก็ค่อยๆ นี่ครับค่อยๆดึง คือเทป packing tape แบบนี้ เหนียวมากแต่ถ้าขาดหาไม่เจอแล้วดึง ไม่ตรงกับทาง ของเขานะครับ ก็จะขาดได้ง่ายถ้าเราดึงตรงๆนี้นะขาดได้ง่าย เอาก็เป็นเทคนิค นะครับที่มาช่วย ทำให้เราใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ